สวัสดีครับ วันนี้ กลับมาพบกับผม PBK Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีไขควง Bosch X Line 27 นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับ เราก็จะมาเปิดกล่องดูเลยว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เริ่มจากเจ้าตัวนี้ก่อนเลยครับผม นี่นะครับ เจ้าตัวนี้คือด้ามขันข้องอนะครับ เป็นด้ามขันข้องอ นี่ครับ สามารถขันได้ทั้งสองแถบครับ จะเป็นแถบยาวก็ได้ จะเป็นแถบสั้นก็ได้นะครับ นี่นะครับ ตัวแรกของเรา นี่ครับ ตัวต่อไปเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นด้ามขันเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้เป็นด้ามขันแบบแก๊กนะครับ แบบ ล็อกได้ครับ ปรับได้ด้วย นี่นะครับ นี่ครับ เล็กกระทัดรัดดีครับ โอเคครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ แกนต่อหัวไขควงนะครับผม เป็นแกนต่อหัวไขควง นี่ครับ โอเคครับ แล้วก็มาดูชุดข้างในกันเลยครับ ชุดดอก นี่ครับ ชุดแรกนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็นดอกทอกนะครับ ดอกทอก ดอกทอกก็จะมีมาให้ทั้งหมด 5 เบอร์ด้วยกันนะครับ จะมีเบอร์ 10 เบอร์ 15 เบอร์ 20 25 และก็เบอร์ 30 นะครับ ดอกทอกเขาจะมีมาให้ทั้งหมด 5 เบอร์นะครับผม นะครับ เจ้าดอกต่อไปนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นดอก แบนนะครับ ดอกแบนตัวนี้นะครับ จะมีมาให้ทั้งหมด 4 เบอร์ด้วยกันนะครับ จะมีเบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 นะครับ แต่ละเบอร์แต่ละอย่างนะครับ เขาก็จะมี สีแบ่งมาให้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ สีที่ ตรงกลางดอกนะครับผมเขาจะมีแบ่งสีมาให้นะครับ ดูไม่ยากครับ แล้วก็จะตัวต่อไปนะครับ อันนี้ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นดอกสี่แฉกนะครับ แล้วเขาก็จะมีพิมพ์รหัสไว้ที่ ดอกด้วยนะครับ นี่ครับ นี้จะเป็นสี่แฉกนะครับ ถ้าตัวสี่แฉกนะครับผม เขาก็จะให้มา3 เบอร์นะครับ แต่ว่ามี4ตัวนะครับ จะสังเกตได้นะครับ จะมีเบอร์1แล้วก็เบอร์2มีมาให้2ตัวนะครับ เบอร์2ให้มา2ตัว แล้วก็เบอร์3 1ตัวนะครับ จะมีทั้งหมด3ไซส์นะครับ แต่ให้มา4ดอก นี่นะครับ โอเค แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นตัวหกเหลี่ยมนะครับผม เป็นตัวหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมนะครับ เอาเจ้าตัวหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับผม เขาก็จะให้มา4เบอร์นะครับ นี่แถวนี้ครับ ให้มา4เบอร์ จะมีเบอร์3เบอร์4เบอร์5และก็เบอร์6นะครับผม นี่ครับ โอเค นี่ครับ อันนี้ก็ เป็น สี่แฉกเหมือนกันครับ นี่ครับ เป็นสี่แฉกเหมือนกันครับ แต่สังเกตตรงกลางร่องนะครับ สังเกตตรงกลางร่องครับ จะมีแฉกขึ้นมาระหว่างกลางนะครับ เขาเรียกว่าดอกสี่แฉก PZ นะครับ นี่ครับ จะไม่เหมือนกับเจ้าสี่แฉกตัวนี้นะครับเดี๋ยวหยิบมาให้ดูครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ ตรงร่องกลางนะครับ เจ้าสี่แฉกธรรมดาจะไม่มีแฉกเพิ่มมาตรงกลางนะครับผม แต่ถ้าเป็นเจ้าสี่แฉก PZ นะครับ จะมี แฉกเพิ่มมาอีกตรงกลางอีกนะครับ นี่ครับ เจ้าสี่แฉก PZ นะครับ เขาก็มีมาให้3เบอร์นะครับผม มีตั้งแต่เบอร์1เบอร์2และก็เบอร์3นะครับผม โอเคครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้คือแกนต่อบล็อกหกเหลี่ยมนะครับ ต่อลูกบล็อกนะครับ เจ้าตัวนี้คือแกนต่อลูกบล็อก นี่นะครับ มีมาให้1ตัวนะครับ นี่ โอเคครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นลูกบล็อกนะครับผม ลูกบล็อก ผมหยิบมาให้ดูครับ ลูกบล็อกนี่ครับ อันนี้6 มิลลิเมตรนะครับผม ลูกบล็อก โอเคครับ งานดีครับ งานดีใช้ได้ครับ เจ้าลูกบล็อกตัวนี้นะครับ เขาก็จะมีมาให้ 4 เบอร์ด้วยกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ เบอร์ 6 นะครับผม แล้วก็เบอร์ 8 แล้วก็เบอร์ 10 แล้วก็ 13 นะครับ เขาจะมีมาให้ 4 ไซส์นะครับผม ครับผม โอเคครับ ผมจะมาแนะนำการใช้งานนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยก็ได้ครับ นี่นะครับ ตัวขันรูป L นะครับ อันนี้เราก็เริ่มใช้งานนี่เลยครับ เอาดอก หัวไขควงขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปให้ตรงร่องนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปครับ แค่นี้ครับ แค่นี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้สามารถขายได้2แถบนะครับ นี่นะครับ 2แถบ ใส่ได้2แถบเลยนะครับ ออกแรงนิดนึงนะครับ ตอนที่เราดัน หัวไขควงนะครับ โอเคครับ แล้วก็เจ้าบล็อกนะครับ ลูกบล็อกก็ต้องใช้ตัวต่อก่อนนะครับ ตัวต่อลูกบล็อกต่อเข้าไปก่อน นะครับ แล้วเราก็เอาลูกบล็อกนะครับผม ใส่เข้าไป นี่ครับ แค่นี้ก็ เป็นอันใช้งานได้นะครับผม สำหรับไขควงตัว L ตัวนี้นะครับ โอเคครับ เราก็จะไปดูไขควงแบบแก๊กกันนะครับ นี่นะครับ ก็ คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นะครับ จะเรียกว่าคล้ายครับ เรียกว่าเหมือนกันเลยก็ได้ครับ นี่ครับ วิธีใส่ ก็ใส่แบบตัวเมื่อกี้เลยนะครับ ที่ผมใส่ให้ดูทีแรก แต่เจ้าตัวนี้สามารถ หมุนฟรีได้นะครับ เวลาเราไขแล้วก็ไม่ต้องหมุนแบบนี้ตลอด นะครับ ก็คือหมุนฟรีได้ หมุนถอยหลังได้ ฟรีได้ แล้วก็ปรับได้2แถบนะครับ นี่ แล้วก็ปรับได้ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ใช้งานไม่ยากครับผม แล้วก็วัสดุแข็งแรงทนทานมากครับ นี่ครับ เจ้าต่อลูกบล็อกนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เอาแกนต่อลูกบล็อกมาใส่ไป ข้างในมันจะเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ นี่ เราใส่แล้วปล่อย มันจะดูดเข้าไปข้างในครับ เราก็เอาลูกบล็อกเข้ามานะครับ ใส่ไปเหมือนเดิมเลย นี่ครับ แค่นี้ครับ ใช้งานได้ครับ ไม่ยาก นี่ครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวชิ้นนี้ก็คือตัวต่อนะครับ นี่ครับ เพิ่มความยาวให้ไขควงนะครับ เวลาต่อไขในที่แคบๆนะครับ ลึกๆ ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยครับ มันนึงครับ กล้อง นี่ครับ แล้วเราก็เอาหัว ยกตัวอย่างอย่างปากแบนนี่ครับ แล้วก็ปากแบน ใส่ไปเหมือนเดิมครับ แค่นี้ครับ ไม่ยากครับ นี่ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน PE หน้า อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ